นายกรัฐมนตรีก็ห่วงใยนะคะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนืออย่างใกล้ชิดพร้อมขอให้เร่งสำรวจเยียวยาประชาชนอย่างเต็มที่และรวดเร็วด้วยค่ะทางด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวานออกมาเปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ห่วงใยและก็ได้ติดตามสถานการณ์น้ำในหลายพื้นที่ของประเทศไทยอย่างใกล้ชิดโดยให้จังหวัดในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุและเร่งสำรวจช่วยเหลือประชาชนดูแลประชาชนค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการนะคะว่าหากต้องการความช่วยเหลือสามารถรายงานตรงกับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้เลยและขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนได้ทางช่องทางของปภ.ทุกช่องทางค่ะและหากสถานการณ์มีแนวโน้มจะส่งผลกระทบก็ให้ทางภาครัฐนะคะจะส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน Cell Broadcast และสามารถแจ้งเหตุได้อีกช่องทางหนึ่งขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุและสายด่วนนิรภัย1784ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ได้รายงานนะครับว่าอิทธิพลของพายุบัวลอยได้ส่งผลกระทบกับหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 2568 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับเกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ในพื้นที่ 14 จังหวัดนะครับโดยปัจจุบันมี 10 จังหวัดที่ยังได้รับผลกระทบได้แก่แม่ฮ่องสอนพิษณุโลกอุตรดิตถ์เลยหนองบัวลำพูขอนแก่นมหาสารคามสุรินทร์นครราชสีมาและปราจีนบุรีครับทั้งนี้อิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้ยังคงมีสถานการณ์ฝนตกหนักเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่โดยกรมอุตุนิยมวิทยายังคาดการณ์อีกว่าอาจจะส่งผล ให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยถึงช่วงประมาณวันที่
ค่ะ
5 ตุลาคมนี้แล้วนายกรัฐมนตรีก็ย้ำอีกว่าขอให้ทุกจังหวัดได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ทั้งการเตรียมทรัพยากรในการป้องกันเตรียมพื้นที่อพยพประชาชนพร้อมจะต้องเร่งสำรวจเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยต้องใช้ทุกกลไกร่วมกันร่วมมือช่วยดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งที่ขาดไม่ได้ต้องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบผ่านทุกช่องทางด้วยให้สามารถเตรียมรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีด้วยครับ